พร้อมไหมสำหรับการเปิดภาคเรียนแบบเต็มรูปแบบผอ.ไลน์คอมาครับสวัสดีครับผอ.ครับ
ครับ สวัสดีครับยินดีครับ
ครับ ครับผอ.ฮะ17 พฤษภาคมเปิดการเรียนการสอนออนไซต์เต็มรูปแบบพร้อมแค่ไหนครับ
ก็สำหรับโรงเรียนของเราในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเราถือว่าเรามีความพร้อมมากที่สุดนะครับ เพราะว่าโรงเรียนได้ดำเนินการเตรียมจัดทำแผนต่างๆนะครับ ตามที่สพฐ.กำหนด และตามที่กรมอนามัยกำหนดมานะครับ ซึ่งขณะนี้โรงเรียนได้ดำเนินการไปบางส่วนแล้ว โดยการสำรวจที่มีอายุต่ำกว่า 12 ปี ที่ยังไม่ได้รับวัคซีน แล้วก็ออกไปพูดคุยกับ ผู้ปกครองนะครับให้ได้รับให้เด็กๆที่ยังไม่ได้รับนะครับ ได้รับวัคซีน เพราะว่าเราไปบอกถึงว่าผลดีและผลเสียยังไงของการรับวัคซีนครับ
ครับอย่างข้อกำหนดที่กรมอนามัยกำหนดมาอันนี้มีอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
อ๋อส่วนใหญ่ก็คือเป็นเรื่องปกตินะครับตามข้อตกลงของไทย Stop Covid นะครับ ก็คือมีการเตรียมความพร้อมเรื่องความสะอาดสถานที่ แล้วก็ในบริบทต่างๆ ที่สำหรับระยะห่างที่ ในโรงเรียนในห้องเรียน และสถานที่ห้องน้ำโรงอาหารนะครับ อันนี้ส่วนใหญ่เราได้กรอกไปแล้วเราผ่านของในระบบนี้แล้วครับตามที่กรมอนามัยกำหนด
ครับอย่างกรณี โรงอาหารนะครับที่จะต้องมีการรับประทานอาหารกลางวันตู้ทำน้ำเย็นหรือว่าเครื่องดื่มน้ำที่จะต้องมีการรวมกลุ่มกันอันนี้เรากำหนดอะไรเป็นพิเศษยังไงไหมฮะ
อ๋อเราไม่ได้กำหนดให้ใช้ตู้ทำน้ำเย็นนะครับ ในนี้เรามีจุดไว้ดื่มน้ำเย็นหนึ่งจุด แต่ว่าเราจะปิดล็อก นักเรียนจะต้องเอาน้ำมาดื่มเองครับ มีน้ำดื่มน้ำเป็นขวดนะครับ และโรงเรียนท่านแล้วก็มีจุดกรอกน้ำแต่ละห้องนะครับ ที่โรงเรียนดำเนินการไว้
ครับคือ
ถ้าขวดของใครก็ของคนนั้นนะครับ
ครับเท่าที่พูดคุยกับผู้ปกครองกังวล
ส่วนโรงอาหารแม่ครัว ในส่วนของแม่ครัว เราจะต้องตรวจ ATK ทุกวันก่อนที่จะเข้าทำอาหารนะครับ
เท่าที่พูดคุยกับผู้ปกครองเขากังวลอะไรไหมฮะ
ซึ่งตอนนี้ วันนี้ผมเพิ่งได้ประชุมผู้ปกครองไปเมื่อเสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือผู้ปกครองไม่กังวลใจแต่ผู้ปกครองต้องการให้บุตรหลานได้เข้าเรียน เพราะว่าจาก 2 ปีที่ผ่านมาบุตรหลานไม่ได้รับการศึกษาน้อยลง แล้วก็ในส่วนต่างๆ ในด้านการเรียนรู้เนี่ยมันยังไม่เต็มที่ผู้ปกครองก็คิดว่าตอนนี้เราขอความร่วมมือสิ่งใดผู้ปกครองก็เต็มใจทำนะครับจากเรื่องการฉีดรับวัคซีน
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เราขอความร่วมมือจากหน่วยงานไอ้นะ กองพันรักษาพระองค์ที่ 1 ของจังหวัดลพบุรีให้มาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ ซึ่งเราก็ได้รับตอบรับแล้ว ซึ่งจะมาฉีดยาฆ่าเชื้อให้เราในวันพรุ่งนี้นะครับ
หมายถึงว่าผู้ปกครองที่กังวลคือเรียนออนไลน์ลูกไม่มีสมาธิแล้วคิดว่าการเรียนออนไซต์น่าจะทำให้เด็กได้เรียนรู้อะไรเยอะขึ้นมากกว่าอย่างนั้นเหรอฮะ
ใช่ครับ เพราะว่าผู้ปกครองของเราเป็นโรงเรียนในชนบทนะครับ ผู้ปกครองเราเนี่ยต้องทำมาหากินครับ ก็ไม่มีเวลาที่จะดูแลและบางส่วนเนี่ยบางอย่างผู้ปกครองอธิบายให้กับบุตรหลานไม่ได้ จึงจำเป็นอยากให้มาโรงเรียนมากกว่าครับ
ครับ กับกรณีอย่างโรงเรียนของผอ.
ต้องเตรียมอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
เด็กไม่ต้องเตรียมอะไรเป็นพิเศษเพราะว่าโรงเรียนจะเป็นผู้ดำเนินการให้เพราะว่าเราอยู่ในถือว่าโรงเรียนของเราเนี่ยอยู่ในชนบทและผู้ปกครองมีเป็นอาชีพรับจ้างนะครับก็ส่วนใหญ่เราจะเตรียมพร้อมให้กับนักเรียนเท่าที่เราจะหาได้นะครับอย่างเช่น ATK เนี่ยเราก็ จริงๆแล้วสพฐบอกว่าไม่จำเป็นแต่ว่า เราเพื่อความปลอดภัยของลูกๆของเราเราก็เตรียมมาไว้นะครับเพื่อไม่ป้องกันการแพร่ระบาดเป็นคลัสเตอร์นะครับ
ครับผอ.ฮะคือก่อนเกิดโควิดเนี่ยเราเรียน onsite เป็นหลักพอช่วง2ปี3ปีมาเราเรียนออนไลน์เราได้เห็นความแตกต่างของการเรียน2ระบบตอนนี้ยังไงบ้างไหมครับ
คืออันนี้นำเรียนตามความจริงนะครับว่าถ้าเราโดยทั่วไปเนี่ยเด็กของเราเนี่ยเด็กของไทยของเราเนี่ยยังขาดวินัยในส่วนเกี่ยวกับตัวเองและผู้ปกครองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการดูแลในส่วนของชนบทบ้านนอกนะครับเพราะทุกคนต้องไปดิ้นรนทำมาหากินนี่บางทีเราทิ้งเด็กไว้ให้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องการเรียนเนี่ยบางครั้งความสนใจของเด็กนะจะมีสั้นคืออยู่ในห้องเรียนเนี่ยยังมีคุณครูคอยกำกับดูแลแต่ถ้าอยู่ที่บ้านอยู่ที่ตามเรียน onsite หรือว่า on hand เนี่ยเด็กจะทำ เบื่อเด็กจะหยุดหรือเด็กเรียนออนไลน์บางทีเด็กก็จะเปิดเครื่องทิ้งเอาไว้ตามที่เราได้สัมผัสจากการสำรวจมาหลายๆด้านนะครับจากท่านสืบถามผู้ปกครองบ้างแล้วก็บางทีเราลงไปในสภาพจริงบ้างเราก็จะเห็นเด็ก ที่บางทีเปิดเครื่องทิ้งไว้และเราก็ไปดูเขานะครับครับผม
ครับ เพราะ
เพราะฉะนั้นการเรียน onsite เนี่ยมันเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับสังคมเมืองไทยเพราะว่าเด็กต้องมีการควบคุมแล้วก็มันจะเกิดประโยชน์มากกว่านะครับแต่สำหรับถ้าหากว่าเด็กนี้ที่มีวุฒิภาวะมากในระดับมหาลัยเนี่ยเขาสามารถจะเรียนออนไลน์แล้วก็ศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองจากสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆและก็สื่อทางอินเทอร์เน็ตนะครับ
เราเตรียมแผนยังไงสำหรับการ control เด็กไหมครับเพราะดูเหมือนว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาเด็กอยู่กับมือถือเยอะแล้วส่วนใหญ่เป็นสมาร์ทโฟนทั้งหมดการเข้ามาเรียน onsite ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรสำหรับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเด็กในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
ครับผมก็ในโรงเรียนของเราเนี่ยระดับมัธยมเนี่ยส่วนใหญ่จะมีโทรศัพท์มือถือกันเกือบทุกคนนะครับ นั้นเด็กๆเราได้คุยกับผู้ปกครองเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยที่เราประชุมผู้ปกครองเนี่ยเราอนุญาตให้เด็กนำมือถือกลับมาใช้ได้แต่เราจะมีที่เก็บที่ครูประจำชั้นเตรียมไว้นะครับแล้วก็ถ้าวิชาชั่วโมงไหนที่เด็กจำเป็นต้องใช้คุณครูก็จะให้รับโทรศัพท์ไปนะครับแล้วก็ศึกษาค้นคว้านี่เป็นข้อตกลงและผู้ปกครองก็ยินดีและก็เห็นด้วยนะครับแต่ส่วนอยู่ที่บ้านนั้นเราก็ฝากผู้ปกครองควบคุมกำกับดูแลว่าควรจะจำกัดเวลาเป็นอย่างไรในระยะเวลาไหนที่เด็กควรจะใช้และเด็กจะเล่นก็คือให้แบ่งเวลาเราที่ได้คุยกับผู้ปกครองไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับ
ครับผม
เรื่องของแผนเผชิญเหตุกรณีถ้ามันเกิดคลัสเตอร์ขึ้นอันนี้เราเตรียมยังไงไว้ไหมครับ
ครับจากประสบการณ์ในภาคเรียนที่แล้วนะครับเราจะ มีสุ่มเสี่ยงกับเด็กเด็กที่จะเข้ามาในโรงเรียนเนี่ยเราจะตรวจวัดอุณหภูมิ เมื่อตรวจวัดอุณหภูมิเสร็จแล้วเนี่ยถ้ามีอุณหภูมิสูงเกินเนี่ยเราจะมีห้องแยกต่างหากที่ยังไม่ให้เด็กเข้าไปรวมกับเด็กคนอื่นนะครับ จนกว่าถ้าไม่เด็กอุณหภูมิไม่ลด เราก็จะเชิญผู้ปกครองให้มารับตัวกลับบ้านไป เราจะมีครูกำกับดูแลอยู่ด้วย แล้วก็มีอาสาสมัครของอสมมาช่วยดูอยู่ก่อนนะครับ ในช่วงเปิดภาคเรียนแรก ๆ แล้วก็จะอสมก็จะเวียนมาตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องตรงนี้ ถ้าหากเกิดขึ้นเราจะให้เด็กในกลุ่มในชุมชนตรงนั้นน่ะหยุดที่อยู่ละแวกเดียวกันให้หยุดเลย แต่เราจะไม่หยุดทั้งโรงเรียนหรือไม่หยุดทั้งชั้นครับครับผม
รอบที่แล้วดูเหมือนว่า เปิดเรียนไปพักหนึ่งบางที่ก็ต้องปิดเพราะว่า
ครับ
เชื้อมาจากบ้านอันนี้มาตรการในการคุยกับผู้ปกครอง เราสื่อสารกับเขายังไงเป็นพิเศษไหมครับเรื่องของ ผู้ปกครองเองจะต้องดูแลตัวเองนะดูแลบุตรหลานนะเพราะไม่งั้นเนี่ยพอขยับมาที่โรงเรียนมันจะเกิดปัญหาอันนี้เราสื่อสารกับเขายังไงบ้างไหมฮะ
เรามีแบบสกูลพลัสที่เราให้ทำแบบสำรวจไปนะครับว่าผู้ปกครองไปไหนบ้าง หรือมีกลุ่มเสี่ยงจากตรงไหนบ้าง เด็กจะต้องผู้ปกครองจะต้องรายงาน ให้เด็กเขียนมามันเป็นเล่มๆที่เราทำให้เป็นแบบฟอร์มให้เด็กให้ผู้ปกครองกรอก แล้วก็ เด็กก็จะนำมาโรงเรียน แล้วก็เด็กก็จะกรอกด้วยว่าเด็กไปไหนมาบ้าง เพราะฉะนั้นตรงนี้เราคิดว่ามันน่าจะเป็นการป้องกันได้ส่วนหนึ่งครับผม
ครับอ่ะเอาละครับขอบพระคุณผอ.ทศวรรษนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณมากครับก็นี่เป็นแนวทางนะครับสำหรับการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์เต็มรูปแบบ ตั้งแต่ 17 พฤษภาคมเป็นต้นไปของโรงเรียนใน ต่างจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ชนบทนะครับแต่ว่า โรงเรียนที่อยู่ในเมืองเนี่ยนะฮะอย่างเช่น โรงเรียนอนุบาลนะครับโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเอกชนที่ตั้งอยู่ในเมืองเนี่ยอันนี้ก็น่ากังวลเหมือนกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่เรากลัวกันมากก็คือเด็กนี่แหละฮะเวลามาเรียนออนไซต์นะครับเด็กเขาจะมีลักษณะพิเศษก็คือเรื่องของแมสอะไรนะเวลารำคาญเด็กวิ่งเล่นรำคาญอะไรนะก็จะถอดอันนี้คือเรื่องที่เรากังวลกันมากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูฮะ เพราะว่าการเปิดเรียนแบบออนไซต์อย่างที่ผอ.ทศวรรษบอกไว้นะฮะมันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆสำหรับในประเทศไทยนะฮะการเรียนออนไลน์ ทำให้เด็กขาดสมาธิไปเยอะพอสมควรนะครับการเรียนออนไซต์ก็น่าจะทำให้เด็ก นะครับมีวินัยมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือได้รับความรู้การอยู่ร่วมกันกับเพื่อนนะฮะนี่นะครับก็ อยากให้ทุกคนนะครับร่วมมือกันนะครับอย่างน้อยๆก็ให้ลูกหลานเรานะฮะได้เรียนรู้ในแบบสังคมที่พวกเขาต้องได้เผชิญจริงเดี๋ยวรอดู 17 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะครับการเรียนออนไซต์จะเป็นแบบไหน